พระพุทธเจ้าไม่พากระทำนี่ ไม่พาเลอะเลอะเทอะแบบนี้ ไม่พานำพาพระฉัน หรือกินข้าวถึงสามหนสามเวลาเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย และใครเป็นคนอนุโลมอ่ะ หลวงพ่อก็จะถามเลยนี่ เปรตผีนั่นมันอนุโลมนั่น อะไรก็กลัวเป็นกลัวตายขนาดนั้นมันก็ตายเท่ากับมันนั่นแหละไม่มีอะไรที่ดีขึ้นมาทำไมจึงไม่ทำเป็นตัวอย่างเป็นเนื้อนาบุญของโลกให้กับวาสุกาผู้ใฝ่ใจในธรรมได้กราบได้ว่าอย่างสุดหัวจิตหัวใจบ้าง นั่นเรื่องของเรื่องนั้น ไม่มีกับพระรูปนี้ เราเห็นลูกหลานเขาจะถูกฟ้องร้องนี่เราก็เลยกระเทือนใจเราไม่ใช่เลยหรอก นี่ผู้ที่ด่าหลวงปู่ก็ฟังด้วยนะ ถ้าเป็นลูกหลานของพวกเธอนี่ อยู่เป็นปกติไม่มีความผิดอะไรถูกฟ้องร้องพวกเธอจะมีความรู้สึกไง ผู้ที่ฟ้องร้องที่จะออกจากข้าราชการเป็นพวกโกนหัวลุ่งหัวเหลืองเป็นพระ ไม่พึงพอใจเขาเฉยๆนี่ มันน่าเกลียดไหมล่ะ ใช่กิจของสงฆ์เหรอ ผมก็จะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์เหมือนกันว่าเป็นกิจของสงฆ์เหรอ ถ้าพระไม่มีความเมตตาแล้วใครจะมีความเมตตาล่ะ ผมไม่เคยเป็นตั้งแต่ ผมเป็นฆราวาสโน่น เหมือนประชามาและจนถึงวันนี้และจนถึงวันผมตาย ผมไม่มี วันนี้ที่เราเลยตามตามแบบนั้น อย่าเป็นตำรวจพระแล้วจับพระสึกก็จับตัวเองนั่นสึกนั่นน่ะ อย่ามาจับหลวงปู่หลวงตารูปนี้สึกเออก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่จะให้หลวงปู่ให้หลวงปู่หลวงตารูปนี้สึกจะให้ผมสึกแล้วฆ่าผมซะ ให้ผมตายซะ เพราะผมตั้งใจแล้วว่าผมจะตายคาพระเหลืองด้วยศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ นี่ขอให้ครูบาอาจารย์บุคคลเข้าใจด้วย